รินดาประกันภัยนะคะ วันนี้นะคะลินจะมา แนะนำนะคะทุกท่านนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการเลือกซื้อประกันไวรัสโคโรนานะคะ ตามที่เป็นข่าวนะคะ เราก็จะเห็นได้นะคะว่า ในเดือนเมษายนที่ผ่านมานะคะ เป็นเดือนที่มีผู้ป่วยไวรัสโคโรนาเนี่ยเพิ่มจำนวนมากขึ้นนะคะ สืบเนื่องจากว่าการติดเชื้อของไวรัสโคโรนานั้นนะคะ เป็นการติดเชื้อได้ง่ายนะคะ แค่ผ่านลมหายใจนะคะ แล้วก็มีการแพร่เชื้อกระจายได้เร็วนะคะ โดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ ซึ่งทำให้การซื้อประกันไวรัสโคโรนาเนี่ยค่ะ เป็นที่ต้องการของหลายๆท่านนะคะ วันนี้ลินก็เลยอยากจะมาแนะนำนะคะว่า ท่านจะต้องเลือกซื้อประกันไวรัสโคโรนาโดยคำนึงถึงหลักเกณฑ์อะไรบ้างนะคะ สิ่งแรกเลยนะคะ ให้เราดูหลักเกณฑ์ในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลค่ะ วันนี้นะคะเราลองดูก่อนว่าตนคุณถือสิทธิ์ของสิทธิ์ค่ารักษาพยาบาลแบบแบบรักษาพยาบาลแบบไหน หรือบางคนอาจจะมีประกันชีวิตนะคะ ที่มีทุนประกันเป็นหลักล้านนะคะ ในลักษณะค่ารักษาพยาบาลแบบนี้เราก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะอ่ะอันที่สองค่ะ เรื่องของความคุ้มครองชีวิตนะคะ การทำประกันโควิดเนี่ยนะคะ หลายกรมธรรม์หลายบริษัทนะคะ ก็จะให้ทั้งเรื่องของค่ารักษาพยาบาลความคุ้มครองชีวิต เงินชดเชยรายวันนะคะ ในกรณีที่เราต้องป่วยพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ ก็จะได้เงินเป็นก็จะมีเงินชดเชยรายวันเป็นต้นนะคะ หรืออีกแพ็กเกจหนึ่งนะคะ ที่หลายๆคนสนใจแล้วก็อยากที่จะทำกันมาก นั่นก็คือเจอจ่ายจบ ก็คือหมายความว่าตรวจเจอปุ๊บนะคะ พบว่าร่างกายเรานะคะ รับเชื้อไวรัสโคโรนามานะคะ เราก็สามารถรับเงินเป็นก้อนเลยนะคะ ซึ่งลักษณะแบบนี้นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับตัวท่านค่ะ ว่าท่านจะเลือกประกันแบบไหน อย่างที่ลินบอกนะคะ ว่าถ้าเกิดวันนี้ค่ารักษาพยาบาลเรามีเรียบร้อยแล้ว เราก็อาจจะเลือกเป็นเจอจ่ายจบนะคะ หรือถ้าเกิดวันนี้นะคะ ใครก็ยังไม่มีสิทธิ์ค่ารักษาพยาบาลนะคะ แล้วก็ยังอยากได้เงินเป็นก้อนค่ะ ท่านก็สามารถที่จะซื้อประกันนะคะ ได้ทั้งแผนของราคารักษาพยาบาล แล้วก็ได้ทั้งเป็นเรื่องของเงินจะเงินเป็นก้อนนะคะ ก็คือเจอจ่ายจบนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะขึ้นอยู่กับที่ท่านจะเลือกนะคะ ว่าท่านจะทำแบบไหน แต่วันนี้นะคะศรีกรุงโบรกเกอร์นะคะ อยากจะแนะนำให้ท่านนะคะ ได้ทำประกันโควิดนะคะ หลายบริษัทนะคะ ซึ่งหลายคนก็ถามมาอีกนะคะว่า ถ้าเกิดหนึ่งคนหนึ่งคนสามารถทำประกันไวรัสโคโรนาหลายฉบับมาได้ไหม อันนี้ลินตอบเลยเลยนะคะว่าได้ค่ะ ได้ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ การทำประกันไวรัสโคโรนาเนี่ยค่ะ เราต้องทำอย่างน้อยนะคะหนึ่งบริษัทต่อหนึ่งกรมธรรม์เท่านั้นนะคะ หากท่านสนใจในเรื่องของการทำประกันมีข้อสอบถามนะคะ สอบถามลิงก์เข้ามาได้นะคะ ตามลิงก์ที่ล่างข้างล่างนี้ค่ะ